เกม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 กวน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 เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีน
เอาละฮะตอนนี้ครับอยู่กับผมนะครับ Plakung นะครับและนี่คือเกมโชว์ออนไลน์ครับหลายๆคนยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะฮะคนที่ดูอยู่ในแฟนเพจของผมตอนนี้ PLAKUNG ผมบอกเลยว่าถ้าคุณอยากดูแบบเต็มระบบแบบภาพสวยๆมีสวิตช์มุมกล้องต่างๆและไปกับเกมของเราให้คุณเข้าไปที่แฟนเพจของเกมกวนตีนครับสระเอกอไก่มอม้า แล้วก็กวนตีนไม่มีสอเสือกรันนะเกมกวนตีนคุณออกไปดูได้เลยตอนนี้ลิงก์ผมแปะไว้ข้างล่างแล้วนะครับผมนะในกระทู้ข้างล่างนะส่วนคนที่เข้ามาวันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งมีความสามารถ เรื่องของโชคเรื่องของความรวดเร็วเรื่องของความกล้าเรื่องของความดีเรื่องของความงามอะไร
อ่ะเดี๋ยว มึงไม่ต้องมีขนาดนั้นน่ะ
เอาเยอะไปนะไม่ใช่นางสาวไทยนะครับผม
กดลิงก์เข้ามาได้กูก็ให้เล่นแล้ว
ครับผมนะเพียงแต่คุณนั้นเป็นคนที่ไวที่สุดและดีที่สุดในทุกด้านครับคุณก็มีสิทธิ์คว้ารางวัล 5,000 บา
เกม
ท
5,000 บา
เกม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 
ท
กวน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 
และแน่นอนครับตอนนี้ครับเราได้คนมาร่วมรายการกับเราแล้วทั้งหมด 9 คนด้วยกันเอาขึ้นมาเลย
เกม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 กวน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 เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีน
ยินดีต้อนรับทั้งหมด 9 คน ครับคุณ Plakung ครับ
สวัสดีทั้ง 9 คนครับผมสวัสดีครับ เอาละฮะทุกคนต้องเลือกเกมก่อนครับ
เราจะมีนะจุดเริ่มต้นนะครับก็จะมีการเลือกก่อนนะฮะคุณ Plakung ครับคุณ Plakung จะให้ใครเป็นคนเลือกครับคุณพากุ้ง
นี่คือเป็นการเลือกชุดเกมครับเพราะว่าชุดเกมเราเตรียมไว้เนี่ยทั้งหมด ตอนนี้มีทั้งหมด6ชุดเกมซึ่งมันจะมีความง่ายความยากเกมแบบว่าเอาคนเข้าเยอะเข้าน้อยอะไรแตกต่างกันครับผมขอให้คนที่ สวยที่สุดในที่นี้เป็นผู้เลือกแล้วกันนะฮะนั่นก็คือน้องอ๋อมแอมนะครับผม สวยสุดแล้วฮะเพราะเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว อ๋อมแอมเลือกข้างไหนครับ
เอาสีเหลืองแล้วกันค่ะ
อันนี้นะ
สีเหลืองค่ะ
อันนี้นะ อันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคสีเหลืองมีนี่ครับมีครับมีครับมีครับนี่มีนะฮะ และสีเหลืองนะครับคือชุดเกมรหัส C-2 MRS 143279 ครับ
เดี๋ยว ทำไมมึงเยอะขนาดนี้เนี่ยชุดเกมมึงเนี่ย
มันเป็นรหัส
เดี๋ยวก่อนนี่รหัสอะไร
เนี่ยแหละรหัสในเกมเนี่ย
รหัสเกมหรือรหัสอะไร
CLS 432 7ทวน
เดี๋ยว ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหทวนด้วย
CLS 7324193-42 นะครับ โอเคครับ
เดี๋ยวใครโทรเข้าอ่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยว
อ๋อทุยกูนึกว่าโทรศัพท์มา ทีมงานเอาคีย์คอมขึ้นมาเรียบร้อยครับ ขอให้โชคดีครับ และเกมแรก สำหรับ เกมกวนตีน turn ที่ 2 ในวันนี้ EP ที่ 5 มันคือเกมที่มีชื่อว่า EP 6 ใช่ 5 ไม่มีใครแก้ให้กูด้วย EP
แล้วแต่มึงแล้ว
6 มันชื่อเกมว่า หนึ่งฮามาทำเหี้ย
เกมกวนตีน กวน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 เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีนเกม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 กวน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 
ทางนี้ ไมค์มึงก็ไม่เอามาด้วย มีไมค์ไหม เข้ามาก็ไม่พร้อมเหี้ยอะไรเลย
เตรียมตัวจริงเตรียมตัวอย่างดีนะ <laughs> ไปฮะ
อ่ะคุณหนึ่งฮะ
ครับ
คุณ หนึ่งจะมานะครับผม ให้ทุกคนนั้นสนุกสนานไปกับเขา มีสักเรื่องไหมฮะก่อนที่จะคำถามสักเรื่องหนึ่งมีไหมฮะสดๆตรงนี้
ไม่มี
ไม่มีนะครับโอเคไม่มีก็คือไม่มีนะฮะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
โอเคครับและ ตอนนี้ทุกคนทำมือถือเป็นแนวตั้งอยู่นะฮะถูกไหมฮะ ผมอยากให้ทุกคนนั้น ลุกขึ้นมาครับ ยืนครับ ตั้งกล้องให้เห็นคุณเต็มตัวครับ ยืนครับตั้งให้เห็นเต็มตัวครับ ตั้งกล้องให้เห็นเต็มตัวครับ ผมชอบจริงๆตอนนี้ทุกคนเริ่มรู้จักเกมกวนตีนแล้วนะทุกคนเริ่มแบบว่ามีความรู้เกี่ยวกับเกมกวนตีนแล้วเราเล่นยังไงนะฮะ ใครที่อยากดูใน Facebook ผมนะฮะเข้าไปที่ Facebook เกมกวนตีนเลยนะฮะ โอเคเต็มตัวนะครับผมอยากให้ทุกคนนั้น เต้นครับ music มา
เกมกวนตีนเกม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 
เต้นไปเลยครับเต้นอะไรก็ได้ครับ
กวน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 เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีนเกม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 
เต้นไปครับ กล้องโพสไปครับ
กวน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 
เต้นไปครับ
เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีน เกมกวนตีนเกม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 กวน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 เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีน
ดูลีลาแต่ละคนนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะโอ้โห
เอาแล้ว
มาเรื่อยๆฮะ
เต้นไปฮะเต้นไปฮะ
ทุกคนมาเรื่อยๆฮะทุกคนมาเรื่อยๆฮะโอ้โหดูคุณรัฐศาสตร์ฮะคุณรัฐศาสตร์ใช้ท่าไม่ตายแล้วฮะตอนนี้โอ้โหท่าไม่ตายมาแล้วฮะ โอ้โห
เพลงไม่ต้องรีบเพลงไม่ต้องรีบไปเพลงไม่ต้องรีบไปขอแบบขอยาวๆได้ยาวๆได้
คุณบิ๊กฮะ คุณแจ็ค เฮ้ยโอ้โหน้องอาร์มาใหญ่แล้วน้องอาร์โอ้โหน้องอาร์ใส่ชุดใหญ่ฮะตอนนี้ โอ้โหนะฮะนี่ฮะคุณอ๋อมแอมฮะ
ใหญ่กว่า15 วิเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
โอ้โหน้องบารมีเป็นไงโอ้โหดูเอวซะก่อนโอ้โหโชว์ของลับไปโอ้โหนี่ท่ามาเฮ้ยเดี๋ยวสี่วันไปไหนสี่วันทำอะไรโอ้ดู ย้ายที่นะฮะโอ้โหดูลีลานี่ฮะคุณโซโกส
และกติกา เต้นไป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 
ยังเต้นอยู่นะฮะยังเต้นอยู่นะฮะ
ภาพใหญ่มา
ยังเต้นอยู่ทุกคนยังเต้นไปเรื่อยๆอยู่นะฮะ
และกติกาคือ
อะไรครับ
ให้คุณหาคู่เต้นภายใน2 นาทีใครไม่มีคู่เต้นหรือหาช้าสุดตกรอบไปหาคู่เต้นเร็ว
เอาแล้วฮะเฮ้ย
ไปหาคู่เต้นเร็ว
คุณบารมีได้ก่อนนะคุณออมแอมเป็นคนที่สองฮะเฮ้ยโอ้โห
ไปหาคู่เต้น
คุณแสงน้อยได้แล้วคุณรัฐศาสตร์ได้แล้วฮะคุณบัณฑิตก็ได้แล้วคุณแจ็คกับคุณโซโกทำอะไรอยู่ฮะอาร์มได้แล้ว4 วันฮะ
ไปหาคู่เต้นเร็ว
คุณแจ็คฮะคุณแจ็ค
ไปหาคู่เต้นใครอยู่คนเดียวมึงไปหาคู่เต้นเร็ว
ทำไม คุณแจ็คฮะ
2 นาทีจับเวลายังทีมงานจับเวลายัง
จับเวลาแล้วครับจับเวลาแล้วตอนนี้ผมจับเวลาให้แล้วนะฮะ
จับอยู่นะ เร็ว
เหลือเวลานะยังเหลือเวลาอีกนาทีครึ่งนะตอนนี้นะฮะโอ้โหบอกเลย
เร็วเร็ว
งงมากๆฮะแต่ละคนฮะ เอาแล้วฮะ คุณอาร์มฮะ เฮ้ยโอ้โหมาเต็มนะเดี๋ยวตอนนี้เราเหลือคุณแจ็คคุณแจ็คครับคุณออกไปข้างนอกเลยคุณออกไปข้างนอก
ไหวไหม
คุณต้อง
เต้นเด็กเต้นเด็กเต้นเด็ก
เฮ้ยนี่คุณวิกเต้กันลอกเหรอโอ้คุณรัฐศาสตร์ที่จัดเต็มฮะโอ้โหนี่แน่นอน
โอ้ชอบดีแล้วแก
โอ้โหนี่ เจ้านายบอกหัวหน้าบอกเอาแล้วหาเพื่อนมาอยู่สบายเอาแล้วคุณโซโคตคุณไปหาเพื่อนมา ไปหาเพื่อนไม่ใช่หาคู่แบบนั้น ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกนะฮะอีก1 นาทีเท่านั้นนะอีก1 นาทีเท่านั้นคุณแจ็คกับคุณโซโคตคุณยังมีโอกาส
หนึ่งนาทีแล้ว เปลี่ยนกูไปอ่ะเปลี่ยนกูไปอ่ะ
ต้องเป็นคนนะคุณโซโคตฮะ คุณแจ็คกับคุณโซโคตเฮ้ย เขาใช้คู่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ซูมดูหน่อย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 
โอ้โหดูแต่ละคนฮะ
ไอ้หมอนข้างอ่ะหมอนข้างอ่ะ
เฮ้ย คุณแจ็คคุณออกไปข้างนอก โอ้โหดูเดี๋ยวก่อนคุณสิริวัลเต้นกับอะไรอ่ะ โซโกตคุณเอ้ยเดี๋ยว อันนี้คือคู่คุณเหรอ ยังฮะเราเหลือเวลาอีกครึ่งนาทีครับวันนี้
30 วิ
30 วินาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้
ที่เหลือเต้นไปที่เหลือเต้นไป
โอ้โหบอกเลยฮะตอนนี้ คุณบารมีนะฮะก็จัดเต็มกันเลยนะฮะเมื่อกี้คุณหอมแอมบอก เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปเอาเสื้อมาจากไหนเนี่ยคุณรัฐศาสตร์เนี่ย
นิ่ง นิ่งหัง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 
เมื่อกี้ไม่มีเสื้อ ตอนนี้เหลือ15 วินาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ คนที่ไม่มีคู่นะฮะแต่คุณจะไปเต้นอยู่กับคู่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
เอาละ 10 9
8 7 6
7 6
5 4 3 2 1หมดเวลาครับผม
หมดเวลา
เอาละคุณภาคกุ้งฮะเชิญฮะ
เอาละฮะ คนที่เห็นในจอนะครับทุกคนล้วนมีคู่นะครับเว้นแต่ คนคุณแจ็ค ฮะ คุณแจ็คครับทำไมถึง เต้นกับหมอนข้างฮะ
ไม่มีคู่เต้นนะ
คุณอยู่ที่ไหนตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
อ่าที่บ้านนะ
บ้านที่ไหนเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดหรือบ้านเดี่ยวหรืออะไร แล้วไม่มีเพื่อนบ้านเหรอ
บ้านเดี่ยวครับโอ้โหเขานอนกันหมดแล้ว
นี่แหละความเกรงใจนะฮะแล้วคุณก็นี่คือชุดคำถามที่มันต้องเริ่มต้นด้วยเกมนี้จริงๆนะฮะแสดงว่าคุณแจ็คไม่มีคู่นะฮะแล้วต่อมาครับคุณสิริวัฒน์ครับบัมครับ คุณบัมน้องบัมคู่ไปไหนไม่มีเพื่อนเหรอ
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีหมายถึงว่าเราอยู่บ้านคนเดียวเหรอ เอ้าแล้วญาติอ่ะไม่มีเลยเหรอ โหเป็นพี่ไปปลุกแล้ว
นอนกันหมดแล้วครับ
เออจริง
ต้องลากขึ้นมาแล้วมึงเอ้ย โอ้โห
น้องยังเล็กอยู่
อ๋อ
เกรงใจน้องนะฮะน้องบัมก็ไม่มีเพื่อนนะครับ
ครับไม่กล้าปลุก
เอ้ย
เต้นคนเดียวนะฮะแล้วมีใครอีก
แต่ ผมขอดูคู่เต้นเขาชัดๆหน่อยเมื่อกี้เต้นคู่อะไรขอดูใกล้ๆหน่อยสิ
หมาพี
อะไรวะเนี่ย
อ๋อเป็ดนึกว่าหมีภู
เอ อ
อ๋อเป็ด
<laughs> น่ารักเชียว
ดีนะเป็ดแห้งนะฮะ
เออ
น้ำไม่เยอะเท่าไหร่
ไอ้บ้า
นะครับผม ต่อนะฮะคุณซาโกสเหรอ
โซโกสคุณซาโกสฮะ
ซาโกสฮะเต้นกับใครฮะ
อ๋อเต้นกับหมอนข้างครับ
โอ้โหไม่
พอดีพอดีว่าแฟนไม่สบายฮะก็เลยให้นอนพักผ่อนอยู่ข้างบน
โอ้ยมาดราม่าเลยอะจะไปกระชากหัวแฟนมาเต้นไม่ใช่เรื่องนะแฟนจะด่าอีก
ครับ
ทำให้ทั้งสามคนครับ นะทำให้ทั้งสามคนครับผิดกติกานะเพราะว่าไม่มีคู่เต้นนะในนี้บอกว่าหาคู่เต้นภายใน2
ก็ไม่ขนาดนะ
นาทีนะฮะคุณแจ็คคุณบัมและคุณซากอสตกรอบทุกคนพร้อมกันครับ1 2 3 bye bye จุ๊บ
กมกวนตีนเกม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 กวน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 เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีนเกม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 กวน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 เต้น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 ตีนเต้นเต้นเกมกวนตีน เกมกวนตีน